นี่นะครับข้าวอัดตกปลาสวายนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ผมหุงนะครับ หุงเสร็จ หุงเสร็จแล้วแล้วก็ เอามากดนะกดใส่ กล่องข้าวครับ นี่นะครับ จะมาหั่นให้ดูนะครับ ไว้ตกปลาสวายครับ นี่ครับ มีดนะครับ จุ่มน้ำนิดหน่อยนะครับ ฝนมา หั่นนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ประมาณสองนิ้วนะครับ อ่า ดูเนื้อ ดูเนื้อกันเลยนะครับ แน่นมาก เนื้อแน่นมากนะครับ กะกะสองนิ้ว นี่นะครับ สองนิ้วนะครับ วัดเลย โอเค สวยงามมากนะครับ นี่ใหญ่ไปหน่อยนะครับ วัดเลยครับสองนิ้ว ชิ้นใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับ สวยงามมาก